โรงเรียนบ้านวังแดด ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วิสัยทัศน์โรงเรียนบ้านวังแดด ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักเรียนโรงเรียนบ้านวังแดด มีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน คำขวัญประจำโรงเรียนบ้านวังแดด เรียนดี มีวินัย ใฝ่ศึกษา กีฬาเก่ง เคร่งคุณธรรม สีประจำโรงเรียนบ้านวังแดด ได้แก่สีส้ม ปัจจุบันบริหารงานโดยนางสาวลัดดาวัลย์ สำราญ โรงเรียนบ้านวังแดด เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นปฐมวัย และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน เก้าสิบ คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบสอง คน ได้แก่ นางเทียมใจ ฮวบน้อย ตำแหน่งครูชำนาญการ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง นางสาวณัฐมนต์ บุญจันทร์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง นางสาวรัตติยาภรณ์ พุ่มเพ็ง ตำแหน่งครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ สอนระดับชั้นอนุบาลปีที่สาม นางฉวี ธนูสาร ตำแหน่งครูผู้ทรงคุณค่าแห่งแผ่นดิน สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางกัลยา แจ้งนคร ตำแหน่งพนักงานราชการ สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง นางสาวพัชราภรณ์ คำใจ ตำแหน่งครู สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง นางสาวปริษา ศรีกระจ่าง ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นายอภิวัฒน์ ชัยกล้า ตำแหน่งครู สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ นายอนุพงษ์ คำทอง ตำแหน่งครู สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า นางสาวนงนภัส ใจบัญญา ตำแหน่งครูผู้ช่วย สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นายพงษ์พิทักษ์ กล้าวาจา ตำแหน่งครูธุรการ และนายสมบัติ เสงเหี่ยว ตำแหน่งช่างไม้ชั้นสี่ โรงเรียนบ้านวังแดด ดำเนินการบริหารงานด้วยกระบวนการ สไมล์โมเดล โดยดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัญหา มุ่งพัฒนาด้วยวิธีการอย่างมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ส่งเสริมการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ และประเมินผลการดำเนินงานอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสร้างโรงเรียนคุณภาพ ครูมืออาชีพ และผู้เรียนที่มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โรงเรียนบ้านวังแดด มุ่งดำเนินการตามนโยบาย หนึ่งโรงเรียน หนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ โรงเรียนบ้านวังแดด ดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่นักเรียน โดยส่งเสริมการสวดมนต์สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ อย่างเป็นประจำทุกวัน เพื่อพัฒนาจิตใจของนักเรียนให้สงบสุข ส่งผลให้นักเรียนมีรางวัลจากการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะในระดับต่างๆ อีกทั้งโรงเรียนบ้านวังแดด ดำเนินการตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านที่สาม การมีอาชีพ มีงานทำ โดยส่งเสริมให้นักเรียนสามารถประดิษฐ์ดอกไม้จันทน์ เพื่อฝึกฝนทักษะทางอาชีพ และหารายได้เสริมระหว่างเรียน นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านวังแดด ดำเนินการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยการส่งเสริมให้นักเรียนจักสานไม้ไผ่ เพื่อนำไปใช้ในการดำรงชีวิตอย่างหลากหลาย ส่งผลให้นักเรียนมีผลงานรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา